สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการบรรยาย เกี่ยวกับเรื่องของบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ซึ่งจะเป็นคลิปแรกในเรื่องของบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ซึ่ง จะเป็นเกี่ยวกับหลักคิดทฤษฎีพร้อมกับตัวอย่างนะฮะ บัญญัติไตรยางศ์ออก เวลาออกข้อสอบกพเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งแบบที่ออกข้อสอบแบบตรงๆ มาใช้บัญญัติไตรยางศ์เลย แล้วก็ มีแบบประยุกต์ใช้ด้วยนะครับ ก็คือมีโจทย์อื่นผสมอยู่กับบัญญัติไตรยางศ์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังนิดนึงคือบางทีมันไม่มีในข้อสอบตรงๆอะนะแต่ว่ามันก็จะไปใช้ร่วมอยู่กับข้ออื่นๆนะฮะไอ้คณิตศาสตร์ทั่วไปอื่นๆเนี่ยก็จะเอาบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยไปใช้ควบคู่ด้วย นะครับ บัญญัติไตรยางศ์เนี่ยนะครับ มีรูปแบบทั้งหมดเนี่ยนะครับ3รูปแบบ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูตั้งแต่รูปแบบแรกก่อนนะครับ คือรูปแบบปกติ แล้วเดี๋ยวมันจะมีรูปแบบที่เป็นผกผันนะครับ บัญญัติไตรยางศ์กลับ แล้วก็เป็นรูปแบบบัญญัติไตรยางศ์ผสม ซึ่งจะยากสุดนะครับ แต่โดยปกติแล้วข้อสอบจะออกแบบรูปแบบปกตินี่แหละนะครับ แต่จะไปใช้ร่วมอยู่กับโจทย์ของเปอร์เซ็นต์ร้อยละ หรือ ส่วนผสมอะไรต่างๆ อยู่พวกนี้นะครับ มันจะไปใช้ร่วมกับข้ออื่นอยู่เหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับ รูปแบบของบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยนะครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนโจทย์ถ้าแล้วอะนะครับ คือถ้า A แล้วเป็น B แล้วถ้าเป็น X ล่ะ มันจะเป็นอะไร ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งให้เราจำสูตรแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบปกติเนี่ยนะครับ ถ้า A แล้ว B ถ้า X นะครับ ให้เอา B มาตั้งเลยนะครับ ดึง B ลงมา แล้วดึง x ไปคูณเลยนะครับ ดึง b ลงมา ดึง x ไปคูณแบบนี้นะครับ สองตัวแรกแบบนี้นะฮะ ส่วนไอตัว a เนี่ยให้เอาเข้ามาหาร รูปแบบมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ เราจำง่ายๆว่าตัวบนกับตัวข้างเนี่ยใกล้ๆเนี่ยมาคูณกันก่อน นะครับ แล้วก็หารด้วยตัวไกล นะก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ยากไม่ได้ยากนะครับ ลองดูอย่างนี้นะครับ บอกว่าโจทย์สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเงินสกุลริงกิตของมาเลเซียเนี่ยนะครับ1ริงกิตเนี่ยแลกเงินไทยได้8บาท นะครับ ทีนี้ถ้ามีเงินไทยอยู่ 4,800 บาทเนี่ยเราจะแลกเงินมาเล นะครับได้กี่ริงกิต เทคนิคในการทำนิดเดียวครับ ก็คือโจทย์ก็อยากรู้อะไร อยากรู้เงินริงกิตใช่ไหมครับ เราก็เอาริงกิตมาไว้ข้างหลัง นะฮะ เอาริงกิตมาไว้ข้างหลังก่อนเลยตั้งธงไว้อย่างนี้ก่อนเลย จากนั้นก็ไปดูโจทย์ครับว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนะฮะอย่างเช่นเราอ่านมาเจอปั๊บ1ริงกิต เราก็เอาเลยครับ1ริงกิตเราบอกแล้วว่าเราจะเอาริงกิตมาใส่ไว้ข้างหลังใช่ไหมครับ เพราะโจทย์มันอยากถามริงกิต แล้วเราริงกิตไว้ข้างหลังแล้วพออ่านไปในโจทย์ปั๊บเราเจอริงกิตเราใส่1เลย แลกเงินไทยได้8บาท ใช่ไหมครับ มันก็ตีความว่าถ้า8บาทมันแลกได้1ริงกิต เพราะฉะนั้นถ้า 4,800 บาทล่ะก็มาใส่ตรงนี้เลยครับ ตอนวิเคราะห์โจทย์นะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะ ก่อนที่จะไปดูเรื่องสูตรย้ำอีกทีหนึ่ง ให้เราสร้าง เหมือนคล้ายๆตารางขึ้นมาอันหนึ่งไม่ต้องเขียนเป็นตารางแบบที่อาจารย์เขียนนะครับ ตอนทำจริงๆเนี่ยนะครับก็เขียนง่ายๆเลยนะครับ เขียนริงกิตขึ้นมา เพราะว่าโจทย์ต้องการถามริงกิตลองริงกิตมาใส่ไว้ข้างหลังเลย นะฮะ แล้วก็บาทไว้ข้างหน้าแล้วก็ไปค่อยไปอ่านโจทย์นะครับเจอเลขอะไรที่เกี่ยวข้องมาใส่เลยอย่างเช่นเราตั้งริงกิตไว้ข้างหลังเจอเลข1ริงกิตเราใส่เลย นะครับแลกได้เป็นเงินบาท8บาทก็บาทใส่8ไว้ตรงนี้ นะครับ พอเราเจอตัวเลขแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนั่นหมายถึงว่าเรา3ตัวเนี่ยเราได้แล้วนะครับนี่คือคำว่าไตรยางค์นะครับก็คือได้มา3ก่อนแล้วครับ นะได้มา3จากนั้นไอตัวที่อยู่บนหรืออยู่ข้างบนเอามาตั้งมาเลยคูณตัวที่อยู่ข้างตั้งมาคูณ ตัวที่อยู่ไกล ตั้งไปเป็นหาร จากนั้นก็มาบวกลบคูณหารกันได้เลยครับก็คือ ถ้าอย่างนี้ก็เอาอย่างรวดเร็วเนาะ8 6 48ครับ แล้วก็600มาอีกตัวหนึ่ง เลข0 2ตัวก็เท่ากับ600ก็จบตอบ600เลยนะครับนะลักษณะแบบนั้นนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะโจทย์ต้องการจะถามอะไรให้มาไว้ข้างหลังเลยครับ มาเอาลองดูอีกสักข้อครับแบบปกติอีกสักข้อหนึ่ง สั่งเสื้อจาก Facebook 50 ตัวราคา50 ชิ้น ราคาใช้เงินไปแหละ800 บาทถ้าต้องการซื้อเพียง30 ตัวใช้เงินกี่บาทเอาละครับเราเจอคำนี้ก่อนเลยใช้เงินกี่บาทเพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวใช้เงินกี่บาทมาวางข้างหลังเลย นะครับ พอตรงนี้บาทปุ๊บตรงนี้มันก็จะกลายเป็นตัว แล้วเราก็เริ่มไปแกะตัวเลขมาเลยครับ สั่งซื้อเสื้อจาก Facebook จำนวน50 ตัวเห็นไหมครับ50 ตัวมาใส่ไว้ข้างหน้าเลยครับเพราะว่าไม่ใช่สิ่งที่ต้องโจทย์ต้องการ นะครับราคา800 บาทครับ800 บาทมาใส่ไว้ตรงนี้เลยครับ800 บาท โอเค ทีนี้โจทย์ถามว่า ถ้าต้องการเพียง30ล่ะก็ พวกตัวด้วยกันก็มาไว้ตรงตัวเห็นไหมฮะต้องเพียง30ตัว ก็โอเค30ตัวเป็นเท่าไหร่เหมือนเดิมครับข้างบนชักลงมาเลยครับ ตัวในแนวนี้ไปคูณเลยครับ นะฮะส่วนตัวบนก็โยกลงมา หาร นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับตัดเลย0กับ0ตัดกันซะ นะครับ8ก็ไป5ก็ไปตัดกับ8ตรงนี้ก็จะได้515นะครับ เหลือ3ก็6นะฮะ60มันเขียนยากหน่อยนะครับดูยากนิดหนึ่งผมใช้เมาส์มันก็เลยลากไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ จากนั้นก็เอา3ไปคูณกับ160ครับก็จะได้480 บาท ก็คือถ้าจะซื้อแค่30ตัวใช้เงิน430 บาท นะฮะโอเคนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นสูตรของปกตินะครับ โอเคถ้าเราตั้งโจทย์ถูกแล้วผมว่าสูตรมันไม่ยากหรอกนะครับก็ดึงตัวใกล้ดึงตัวอะไรกันเข้ามา คูณแล้วเอาตัวไกลมาหาร นะฮะ นี่คือบัญญัติไตรยางค์แบบปกติ นะฮะ ทีนี้ลองดู บัญญัติไตรยางค์แบบผกผันบ้างครับ แบบผกผันมันต่างกันยังไงอยู่ หลักการคล้ายๆเดิมแต่ตานี้นะครับ ให้เอาแถวบนเนี่ยนะฮะมาคูณกันแทน นะครับก็คือเนี่ยถ้า A แล้ว B ถ้า x แล้วให้เอา A กับ B คูณกันเลย นะครับมันแบบผกผันผกผันมันคือยังไงครับก็คือ ยิ่ง เขาเรียกอะไรยิ่งมากมันก็ ยิ่งช่วยกันมากมันก็จะทำให้น้อยลง นะมันจะต่างกันกับอันนู้นก็คือถ้าน้อย ยังไงเนาะมันคือ ถ้าน้อยมันมากแต่ถ้ามากมันจะโอ้พูดยาก ถ้าน้อยใช้เงินมาก ไม่ใช่มันสลับกันอยู่อะนะครับอ่ะดูโจทย์ดีกว่ามันอธิบายได้ง่ายกว่า คือเหมือนลักษณะแบบนี้ครับสมมุตินะครับถ้า เขาบอกว่าถ้าทำหนังสั้นเนี่ย2คนเนี่ยใช้เวลา8วัน แล้วถ้าทำคนเดียวล่ะลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะถามในมุมกลับ นะครับคือทำคนเดียวมันก็2คนยังใช้ตั้ง8วันน่ะเพราะฉะนั้นต้องคนเดียวมันต้องมากกว่าสิ2คนมันยังช่วยกันได้ นะเพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นโจทย์แบบนี้ครับโจทย์ถามอะไรครับเหมือนเดิมฮะโจทย์ถามว่าวัน กี่วันเพราะฉะนั้นเราก็เอาวัน มาไว้ตรงข้างหลัง นะครับไว้ตรงข้างหลังเลย นะฮะ ส่วนข้างหน้าถ้าให้ตรงนี้เป็นวันมันก็วันกับคนน่ะคนกับวันนะครับเพราะฉะนั้นข้างหน้าก็ต้องเป็นคน จากนั้นไปดูโจทย์อีกทีครับทำหนังสั้น2คนดึง2ลงมาก่อนเลยครับมาใส่ไว้ในช่องคน นะใช้เวลา8วันนะ8วัน นะครับ แล้วโจทย์ก็ถามว่าถ้าทำคนเดียวก็คือ1คนนะ1คน จะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเพราะวิธีการก็คือรอบนี้จะต่างกันนะเอาตัวบนเนี่ยนะครับมาคูณกันเลยครับ8คูณ2เลย นะครับ16เลย แล้วก็หารด้วยตัวล่าง หารด้วยตัวข้างนะครับ สลับกันนิดเดียวเองครับ แต่อย่างงตอนที่ทำข้อสอบก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็8คูณ2ก็16เพราะฉะนั้นถ้าทำคนเดียวใช้เวลา16วัน นะครับก็ลักษณะแบบนั้นนะครับ ลองดูผกผันอีกข้อนึงครับ หมู7ตัว กินอาหารหมดภายใน5วัน แต่ถ้าหมู5ตัว นะฮะ7ตัวกิน5วัน5ตัวนี่มันต้องกินมากกว่าแหละนะครับแต่มากกว่านั้นเป็นกี่วัน โอเคครับโจทย์ที่เราถามวัน นะครับโจทย์ถามเราเรื่องวันเห็นไหมครับกินให้เสร็จภายในกี่วันก็มาวันไว้ใส่ตรงนี้เลยซึ่ง อีกอันหนึ่งที่ต้องใส่ก็คือตัว นะฮะหรือหมู หรือจำนวนหมูนะฮะจำนวนหมูกับจำนวนคือจำนวนตัว นะฮะหมู7ตัว ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่า หมู7ตัวเอา7มา7หมู กินอาหารหมดภายใน5วันใช่ไหมฮะนี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาก่อน ทีนี้ ถ้า หมู5ตัวใช่ไหมครับเราก็หมู5ตัวอยู่นี่ นะมันก็จะเข้าฟอร์แมตของเราทันทีเลย นะใช้เวลากี่วัน นะครับผกผันคือเอาตัวบนกับตัวบนคูณกันเลยนะครับก็7ก็คูณกับ5ส่วนตัวล่าง หรือตัวข้างนี่ก็มาเป็นตัวหาร นะฮะ ก็โอเคง่ายมากเลยข้อนี้ทำกันง่ายๆเลยนะครับ7 5ตัด5ก็เหลือ7นะครับตอบ7โอเคแบบผกผันนะครับอันนี้ ทีนี้มันจะมีแบบที่วุ่นวายที่สุดก็คือแบบผสม ซึ่งแบบผสมเนี่ยถ้ากพจะออกเนี่ยจะไม่น่าจะไปรวมกับตัวอื่นแล้วครับเพราะมันใช้เวลา นะ โอเคครับ แบบผสมเนี่ยมันจะลักษณะเป็นอย่างนี้ครับคือมันมีมา2ตอน อ่ะเดี๋ยวลองดูนะช่างไม้7คน ทำเฟอร์นิเจอร์1ชุดไอ้โทษที3คนทำเฟอร์นิเจอร์1ชุดเนี่ยใช้เวลา12วัน นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ลูกค้าก็ต้องการเฟอร์นิเจอร์7ชุด แล้วให้เสร็จภายใน 18 วันนะ ใช่ไหมครับถ้าเขามีออเดอร์มาแบบนี้ เราก็ต้องทำงานให้เขาพอทำงานให้เขาปั๊บเนี่ย แต่มันบอกว่าให้เสร็จภายใน 18 วัน นะครับเขาอยากได้ออเดอร์เขาอยากได้ของในตอนเนี้ยทีนี้เราก็ต้องไปดูว่าถ้า8วันจะใช้ช่างไม้สักกี่คนเพราะว่าชุดเดียวอะถ้าทำชุดเดียวเนี่ยนะครับเราใช้3คน เห็นไหมแล้วมันไปเสร็จเอา12วัน พอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะฮะ เราเป็นแบบ ปรับก่อนครับคือเราพยายามไปว่าเราพยายามหาว่า1คนน่ะ มันทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะครับ มันทำเฟอร์นิเจอร์เสร็จ ภายในกี่วัน1คนนะครับ เฟอร์นิเจอร์หนึ่งคนเนี่ยใช้เวลากี่วันต่อเฟอร์นิเจอร์1ชุดนะครับ1ชุดเนี่ย3คนชุดเดียวเนี่ยมันทำ7วันเพราะฉะนั้นลองดูซิว่า3คนเนี่ยมันใช้เวลา12วัน เพราะถ้าคนเดียวอ่ะใช้เวลากี่วัน นะครับ ก็โอเคครับก็ ตอนแรกหาวันมาให้ได้ก่อน ต่อคนน่ะต่อคนมาให้ได้ก่อนนะครับ เฟอร์นิเจอร์1ชุดนะครับ3คนใช้เวลา12วันเพราะถ้าคนเดียวมันจะใช้เวลา ตัวที ตัวบนกับตัวบนคูณกันก่อนเพราะว่ามันเป็นผกผันรอบนี้นะฮะ ก็3คูณ12แล้วก็หารด้วย1นะครับหารด้วย1ก็เป็น36โอเคตอนนี้เรารู้แล้วครับว่า1คนมันใช้เวลา36วัน ถ้า1คนนะ 1คนต่อ1ชุดทีนี้ก็ต้องการ7ชุดครับ ก็ต้องการ7ชุด นะฮะ ว่าต้องใช้ช่างกี่คน นะเราก็หมุนกลับอีกครับ ถ้าใช้เวลา36วันเนี่ย แล้ว คนงานกี่คน คนเดียว36วันใช้คนเดียวแต่เขาต้องการกี่วันครับเขาต้องการ8วัน นะฮะ เขาต้องการไปใน18วัน นี่ต่อเฟอร์นิเจอร์1ชุดนะครับ ถ้าต้องการภายใน18วันเนี่ยไอ้1ชุดเนี่ยให้เสร็จภายใน18วันเนี่ยมันใช้2โทษทีอาจารย์เร็วไปหน่อย พอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยนะครับเหมือนเดิมครับ เป็นผกผันอยู่นะฮะก็ตัวบนคูณกัน นะครับ18วันเนี่ยต้องใช้เวลากี่คน ต้องใช้ ช่างกี่คน ถ้าเกิดว่า 1คนมัน36วันทีนี้ถ้าเกิดว่า18วันน่ะ ทำให้เสร็จไปใน18วันมันต้องใช้กี่คนมันก็ใช้2คนนะครับก็คือ เอา16คูณกัน1หารด้วย18เป็น2แต่ทีนี้ ไอ้นี่คือได้ชุดเดียวเนาะ ได้ชุดเดียว ใน18วัน เอาใหม่ครับ ถ้า1ชุดเห็นไหมมันจะเริ่มสับสนใช้ คนทำเนี่ย2คนที่จะให้เสร็จไปใน18วันนะครับเราเพิ่งหามาเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ1ชุดเนี่ยเราใช้2คนแต่เขาต้องการ7ชุด นะครับ เขาต้องการ7ชุด เพราะพอ7ชุดมันต้องใช้เท่าไหร่ล่ะฮะชุดเดียวยังใช้ยัง2คนเลยพอ7ชุดมันก็แสดงว่า ต้องเอา7คูณกับ2สังเกตนะครับตอนนี้มันจะกลายไปเป็น บัญญัติไตรยางศ์แบบปกติแล้วครับ นะ พอชุดหนึ่งใช้2คนถ้า7ชุดก็7คูณ7คูณ2เลย นะครับ7คูณ2 7ชุดใช้เวลา14วัน นะ ใช้เวลา14วัน ไม่ใช่สิ1ชุดใช้2คน แต่ถ้า7ชุด แล้วต้องใช้กี่คน14คน โทษทีออกคำตอบแล้วครับตรงนี้หน่วยเป็นคนหน่วยเป็นคนโทษทีครับอาจารย์ วุ่นอยู่กับวันอยู่ นะก็14คนทีเนี้ย พอเราทำโดยวิธีนี้นะครับจะเห็นว่ายากและผมเชื่อว่าพอตอนที่เราไปเจอโจทย์จริงๆอ่ะกว่าที่เราจะนั่งวิเคราะห์โจทย์ได้นะครับมันจะเสียเวลาแล้วมันต้องทำทั้งหมด3ขั้นตอน นะนี่อาจารย์ก็เลยลองอยากให้เราลองอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งมันจะใกล้เคียงกับที่วิธีที่เราทำ ก่อนหน้านี้แต่ว่า มันจะได้อยู่ในรูปแบบตาราง สิ่งที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับมาใส่ไว้ตรงหัวตารางเนี่ยหมดเลย อย่างเช่นว่า มีช่างไม้3คนใช่ไหมครับเราก็มาใส่ไว้ฮะช่างไม้ นะครับช่างไม้นี่เป็นส่วนที่โจทย์ถามด้วยนะครับต้องไปใส่ไว้ข้างหลังก่อน นะจากนั้นมีเรื่องอะไรครับมีเฟอร์นิเจอร์หรือมีงานนะครับมีงานก็มาใส่ไว้ตรงงานตรงนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็เวลา นะฮะเวลา กี่วันก็มาใส่ไว้ในช่องนี้ โอเคพอเราใส่เรียบร้อยเสร็จนะครับก็ไล่ตามโจทย์ไปเลยครับมีช่างไม้3คน นะฮะก็ใส่เลข3ครับ ใส่เลข3เข้าไป ทำงาน นะฮะช่างไม้3คนทำเฟอร์นิเจอร์1ชุด1ชุดใส่เข้าไป ครับใช้เวลา12วัน12วันใส่เข้าไป นะจากโจทย์นะครับที่โจทย์ให้มาหากลูกค้าต้องการเฟอร์นิเจอร์7ชุด7ชุดใส่เข้าไป ภายใน18วัน18วันใส่เข้าไป โอเคพอเราใส่มาแบบนี้ได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ ลองไล่ดูครับ เพราะว่า เป้าหมายของเราคืออยู่ตรงนี้ อยากรู้ว่า ต้องใช้ช่างไม้กี่คน ทั้งงาน7ชุด ให้เสร็จภายใน18วัน โอเคทีนี้เราก็เริ่มไล่มาจากตรงนี้ครับว่า คือพยายามทอนให้มันเหลือ คนงานหรือช่างไม้เนี่ยนะครับเป็น1คนทำงาน1ชุดกี่วันอะไรประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถ้ามันใช้7ชุดล่ะต้องใช้เวลากี่วันก็ไปทีละ step ครับ อันดับแรกเลยนะครับเราเทียบไปที่คนงานหรือ ช่างไม้1คนก่อน ถ้า3คนน่ะ12วัน ใน1ชุดนะครับ นะเพราะฉะนั้นถ้างาน1ชุดเช่นเดียวกันแต่ใช้1คน ใช้1คน นะครับมันเป็นกี่วันนั่นก็คือถ้า3คน12เลยถ้าคนเดียวมันก็ต้องเป็น36วัน เอาล่ะ ได้มาแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปครับ ในงาน1ชุดเช่นเดียวกันเนี่ยนะ ในงาน1ในงาน1ชุดเนี่ยนะครับ ถ้าต้องการให้เสร็จภายใน18วัน เราต้องการให้เสร็จภายใน18วันต้องใช้แรงงานกี่คน นะ1ชุด18วันเพราะเป้าหมายคือโจทย์เขาต้องการให้เสร็จภายใน18วันไงเราก็ดูว่าถ้า1ชุดเนี่ย นะทำแค่ชุดเดียวเนี่ย ใช้ช่างไม้กี่คนคือคนหนึ่งเนี่ย มันต้องใช้เวลาถึง36วันเพราะฉะนั้นถ้าแค่18วันมันก็ต้องใช้คน2คน ใช่ไหมฮะ2คน ทีเนี้ยมันก็จะเริ่มได้แล้วครับ18 18ก็คงที่ไว้นะครับอันนี้คงที่ไว้ แล้วเขาบอกว่าถ้า1ชุด18วันใช้2คนแต่ถ้าเกิดว่า7ชุดล่ะครับ ถ้า7ชุดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คูณ7เข้าไป ใช่ไหมฮะคูณ7ชุดเข้าไป นะครับในเมื่อตรงนั้นคูณ7ชุดช่างไม้ก็ต้องคูณ7คนเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอย่างนี้ก็ต้องใช้ช่างไม้ทั้งหมด14คน นะครับช่างไม้ทั้งหมด14คนซึ่งแกก็มองว่าโดยวิธีที่สร้างตารางแล้วไปทีละ step แบบนี้ จะค่อนข้างที่จะง่ายกว่าแต่วิธีที่ตั้งไปทีละประเด็นทีละประเด็นแบบโน้นนะครับวันนี้เราก็ ยังคือมันยังใช้จินตนาการเราได้ นะฮะ ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับอันนี้ นะ แต่ ก็อีกทีเน้นย้ำนะครับว่าบัญญัติไตรยางศ์เนี่ย หลายครั้งที่ออกข้อสอบมาจะไปใช้ร่วมอยู่กับ อันอื่นนะครับ ยกเว้นในบัญญัติไตรยางศ์ผกผันน่ะมักจะชอบจะออกมาเดี่ยว นะก็ลองฝึกทำนะครับ จะลองทำแบบฝึกหัดหลังจากชุดนี้ไปอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้คุ้นมือนะฮะ <coughs> โอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับครับ สวัสดีครับ